ขอดูทำไม
นี่
เขาเป็นตำรวจป่ะน้องตรวจคนเข้าเมือง
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้โอ้โหกดวอลกดอะไรพิมพ์ใช้โทรศัพท์แบบรับหลังกันเลย
บอตั้ม
โอ้
ครับ
ไปตั้มต่อยน้องพี่เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตัวเด้งเลยไอ้เหี้ยโอ้
ก็แตกรับเลยนี่หว่า
ถ้าแก๊งนี้ถ้าแก๊ง DMH มีไอยูโน่
เฮ้ยจับโทรศัพท์ไหมเนี่ยมึงจับโทรศัพท์ไหมเนี่ย
มันดูผลงานเปล่าผลงาน
เฮ้ยกูถามว่าจับโทรศัพท์ไหมซื้อข้าวอะไร
ซื้อข้าวอะไรเนี่ย
อะไรมึงซื้อข้าวอะไร
อะไรมึงรับหลังกูเนี่ย
อะไรมึงซื้อข้าวอะไร
กูถามมึงรับหลังกูเหรอไอ้สายอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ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 เออรับหลังกูเหรอ
ไอ้แคทไม่เป็นไรนะน้อง
ไอ้ภาพ
กูรอนานเกิน
ภาพนี้ไม่คุ้นๆเหมือนตอนพี่มันทางเราเล่นเลยอ่ะ
ไอ้ที่มึงปอบเพราะมัน
รับหลังนะ
ใช่ไหมถูกใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะน้องขายข้าวให้พี่จานละ200เดี๋ยวพี่ปอบเอง ไม่เป็นไร
ไอ้สองตัวนี้รับหลังกูไอ้นี่ก็รับหลังกูเมื่อกี้กูเดินมากูได้ยินอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นี่มันแลนอะไร
นี่ก็เหมือนกัน
เห็นมีแต่ถังขยะเต็มไปหมดเลย
นอนพิงรถได้เป็นไงล่ะ
ถ้ามีไอยูโน่นะมันคงเปิดไปแล้วตอนเนี้ย
อะไรเนี่ยมีแต่ขยะเต็มไปหมด
แม่งไอยูโน่ไม่อยู่เฉยๆหรอกเลยติดเซตเนี้ย
ปลาคนอื่นทิ้งหมดแล้วไม่เอาไว้ยูโน่ไง
ปล่อยไปทิ้งเขาสุดท้ายดิเขาทิ้งมึงเนี่ยเฮีย
คิดถึงวะยูโน่โอ้โห
เอ้ย
อุ้ยมือเป็นมา
รุ่นใหญ่มานี่หว่า
ไอ้นิกบอกคิดถึงเด็กบอสเนี่ย
ตั้มไอ้นี่มันรับหลังพี่นะที่พี่แทงน่ะไอ้เนี่ยไอ้
ครับพี่ตอน
ก็มาอ๋อก็มันตอนแรกมันจับโทรศัพท์แล้วมันก็มาเดินคุยกับไอ้นี่สองคนจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วก็พอพี่เดินไปฮัลโหลรับหลังเหรอ
การกระทำไม่เข้าหูอ่ะ
ไม่เข้าเบ้าด้วย
ไม่เข้าเบ้าด้วยเหมือนกัน
ไม่ใช่เบ้าตาด้วย
พี่สั่งคดีอะไร
ไอ้นี่มาดีกว่าวะไอ้นี่ชอบรับหลังพี่ดีเนี่ยพี่ชอบมันดี
เออไม่รู้เรื่อง
1087
แต่จริงนะตอนเที่ยงอันนี้พี่ไม่ได้ปั่นนะเพราะว่าตอนเที่ยงอ่ะพี่ไอคอมโบอยู่ไหมรู้เรื่องไอคอมโบมึงมาบอกดิไอคอมโบตอนมึงบอกเขาว่าอะไรตอนมึงมาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายอ่ะเกี่ยวกับตู้แดงอ่ะ
เดี๋ยวขอแบบถามดีๆแล้วครับขอใช้ตู้แดงได้ไหมสักพักกดวอล
กดวอล
หายเลยหายยาวเลย พอจะวิ่งเข้าร้านปุ๊บพอเข้าร้าน ผมวิ่งออกมาดูอีกรอบนึงวิ่งออกมาเบิก
ตอนแรกเมอไม่คุยเลยแบบยืนอย่างนี้เลยยืนอยู่อย่างนี้เลย
อยากรู้ว่าเหม่อจริงหรือเหม่อปลอมอ่ะ
แต่ตอนต่อยโอโซนอยู่แล้วเนี่ย
เอาไงภาษาบ้านๆเขาเรียกแกมองแก๊งเราแบบไหนวะเพื่อน
แว่นที่มึงใส่กูถอดให้เอาไหมเนี่ย
ไอ้ตัวเปิดอยู่ไหมนี่ตัวเปิดจะทิ้งจาอยู่ไหนเนี่ย
ไอติมอยู่ไหนไอติมเพื่อนรักกูอยู่ไปไหนเนี่ย
โอ้โหเพื่อนรับพี่เหรอ
เออเพื่อนรักกูเองอะ
ไอ้เหี้ย
ไอติมอะ
รู้นี่
ไอ้นักฆ่ามือ
เดี๋ยวนี้เอ็งย้อมสีชมพูเลยเหรอน้องมึงชื่ออะไรเนี่ย ขออีกทีหนึ่ง
ครับพี่
โอ้ รูปหล่อเลยรูปหล่อไดมอนเฮดเลยนี่ว่า
ไม่ใช่ครับพี่
เหมือนไอ้ดิ๊กเลยพี่
ญาติไอ้ดิ๊กไหมเนี่ย
น้องไอ้ดิ๊กปะเนี่ยพี่เราชื่อดิ๊กเปล่า
เออกูถึงว่าพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ไปเองชุบเพื่อนเองด้วยเองชุบเพื่อนเองนี่ เออเองปล่อยให้เพื่อนเองปล่อยให้เพื่อนเองนอนได้ไงเนี่ย
ไอ้นี่เลี้ยงเชื่องนะไอ้เนี่ย ไอ้นี่แม่งเลี้ยงเชื่อง
ไม่ต้อง
ครับครับ ครับ ไม่มีครับ
เออเดี๋ยวเขายังดียังตอบนะ
แต่กวนว่ะน้ำเสียงกวนว่ะ
ไอ้กูรอไอ้นั่นตัวเดียวเลยเนี่ยไอ้หนุ่มกันหนาวเนี่ยเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย
ตามอยู่ครับตามอยู่พี่
ขนาดพี่ตั้มตามยังไม่มาเลยเหรอ
แข่งไปไอ้เหี้ยแข่งไปแข่งไป
เอาไอ้บุ๊กมาด้วยได้ไหมพี่
เงียบหาคุยเลยเนี่ยเฮ้ย
อยากคุยกับบุ๊กอะ
มีบุ๊กก็ต้องมีโป้ปะ
โป้ไหนพี่
หน้าตบไปแว่นหลุดจัดเลยมึงเนี่ย
เอาเลยได้ช็อตเลยเอา เอ้ยควักโทรศัพท์ทำไมอ่ะเฮ้ยข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ควักอีกแล้วควักอีกแล้วเว้ย
นาน
ไม่ควักอะไรตั้งหนาเนี่ย
ซื้อข้าวพี่
นานเมื่อไม่ได้
มึงเอาขายให้มาจานหมื่นมา
ไม่เอาพี่ผมในนี้มันถูกกว่า
หมื่นเดียวเอง
ปฏิเสธมึงมอง
ทำไม
โบกพี่กูเหรอ
มึงจะเงียบทับควยอะไรวะ
มา1228น้อง
เงียบดีกว่าไอ้เหี้ยแว่นเดี๋ยวตบแว่นหลุดเลยอ่ะ
ตอนนั้นมาหาแรงพวกกูบ่อยนี่
ควาย
เดี๋ยวพอ
เหี้ยเดี๋ยวกูตบ
ก่อนนั้นเนี่ย
ลุงหนาน
มาหา
เรื่องอะไรน้อง
กูจำ
ไอ้ฮัลโหลไอ้วิน
กูจำ
วินน้อง
ว่า
มึงไม่ด่าวะไอ้เหี้ยมึงเงียบจัง
มันเบอร์เหรอ
เออวินพูดหน่อยดิ
มันเบอร์พี่กระบ้องดิ
ไอวินมาบ้องไอ้เหี้ยดิ
เออ
นั่น
มาบ้องไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแว่นก็เงียบดิไอ้สัตว์โดน
โอ้มันมากันตั้งเยอะมันเงียบหมดเลยเว้ย
เอ้ยเพื่อนกูชื่อดุกดิก หน้าเหมือนไอ้ชมพู
ไอ้ดุกดิกออกแก๊งมาอยู่นี่เปล่าเนี่ย
เออเอ้ย
ล่าสุดออก
ใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
ขอบ้องหูได้ป่ะ เออ
เอ้ยหัวฟ้าชื่ออะไรอ่ะหัวฟ้า
ขอบ้องหูได้ป่ะฮะ
ต่อครับ
อ๋อเบาเว้ย
รูปหล่อ
มึงเบาอะไรเนี่ยไอ้แว่น
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
พี่กูเหรอ
คุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
อะไรนะ
เออ
ป่องแงบครับป่องแงบ
โอ้ย
มึงชื่อจริงมึงชื่อป่องแงบจริงเปล่า
เด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่
ไม่กล้ามองหน้า
ไม่ขอดูบัตรได้เปล่าชื่อป่องแงบจริงเปล่า
ได้จริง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 
โดนฮาขี้ไปดิ
เออเว้ย
เป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเพิ่งเข้ามาใช่ไหม
อะไรนะพี่
ใช่ไหมเราเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมน้อง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
โอเคโอเค เรื่อง
แล้วอีกคนอ่ะ
ไปรับไอ้นั่นก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้มันขับรถมาสิให้มันขับรถมาสิ
คุยอะไรเฮีย โหลมึงโดนกันไหม ฮัลโหลวัยรุ่นในวอ
ครับ
ฟังกูดีๆนะมึงขึ้นรถเบิกรถออกมาเหอะเชื่อกู ถ้ามันจะกระทืบมันก็กระทืบอยู่แล้วมัน รู้นิสัยอยู่ไอ้เหี้ย อย่าเป็นวัวเป็นควายให้มันด่าเลย ออกมาเหอะ จะโดนก็โดนไอ้เหี้ย เดี๋ยวคนมันเล่นเหลืออะไรมี รอดกันปะขับออกมาได้ปะ อย่าไปยอมแม่งเลยไอ้เหี้ยจริงๆ ทำในบอลเป็นไงบ้างอะ เห็นปลาลาบได้ปะ
มารับจะเห็นอยู่พี่จะเห็นอยู่
ไม่ต้องกด
คือมันทำอะไรไม่ได้เลย คือควักโทรศัพท์ไม่ได้โดนหมดอ่ะ
รีบเพ่นเลยเชื่อกูเฮียถ้ามันจะกระทืบก็ให้มันกระทืบอ่ะ มาสภาดีกว่าเฮียน่ารำคาญคุย หนีเลยหนีแบบพยายามหนีเลยเชื่อกู ยังไงมันก็กระทืบอยู่แล้วอะรู้สไตล์อยู่หนีไปมันก็เราไม่หยุดอ่ะกูไม่อยากให้โดนด่าฟรีอ่ะ อย่างนั้นก็ตีกับแม่งก็ตีกับมันไปเลยดีกว่า
แปดไอ้แปดเอาดิแปดเร็ว
หนีเลยหนีเลยมา
พี่เบิกแก๊สดิพี่เบิกแก๊สดิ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 
ดีครับ มารับกูนะมารับกูนะมารับกู เร็ว
ดิขึ้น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 ดิ
ไอ้แปด น้อง รออยู่สองคนนะพี่ตั้ม
31 31ครับ
เราอยู่สองคนอะพี่โดนยิงตกไปแล้ว
เรามีปัญหา
นายมึงรอดเหรอมึงเพ่นจัดเลยเหรอ
เออกูรอดดิเหี้ยกูมาแล้ว
กูเบิกรถปุ๊บปล่อยมันขึ้นมาปุ๊บมันมาเลยแหละ
ไอ้มึงมานี่เดี๋ยวกูส่งจีให้
อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้252 25123ไอ้25023
อันนี้ไหนส่งเลมอน กูรอ อยู่ไหนเพื่อน
อะไรเพื่อนเบอร์อะไร